งานวัดในวัยเด็กที่ทำให้คุณอาปูเจอเรื่องราวความหลอนมาถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในสมัยเด็ก คุณอาปูได้ไปงานวัดกับคุณป้า ขณะที่นั่งดูหนังกลางแปลงอยู่ ก็สังเกตได้ว่าตนนั้นนั่งอยู่กับขอนไม้ที่มีลักษณะเหมือนขาคน สักพักก็มีน้ำปริศนาหยดใส่ เมื่อเงยหน้าขึ้นไปมอง ถึงได้รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ต้นไม้ เรื่องราวความหลอนจะเป็นยังไงต่อไป ฟังกันต่อได้ใน EP นี้เรื่อง เปรตงานวัด
ต้องย้อนไปอีก ก็คือเกือบ30 ปีเลยก็คือสมัยตอนนั้นเป็นเด็กนะคะก็คือ ได้ไปบ้านน้าค่ะ
ค่ะ
ที่ศรีสะเกษ
อืม
แล้วทีนี้วันที่เราได้ไปอยู่บ้านเขาอะค่ะก็จะมีงานวัดพอดีแล้วทีนี้คืนนั้นเราก็ดีใจมากเลยจะได้ไปดูหนังกลางแปลงเนาะเพราะว่าสมัยนั้นบ้านนอกอะมันจะไม่มี พวก
โรงหนัง
รายการบันเทิงอะไรเลยใช่ค่ะ
เออ 30 ปีอะ
ก็คือต้องรองานวัด
ค่ะ
รองานวัดอย่างเดียวก็ มันจะมีของกินอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเด็กๆอย่างเราก็จะชอบก็
อืม
วันนั้นน้าก็พาไป พอไปถึงอะค่ะ มันจะไม่มีพื้นที่เหลือให้เราได้ปูเสื่อเลย
ค่ะ
เราก็เตรียมเสื่อเตรียมอะไรไปละเราก็ต้องปูเสื่อนั่ง พอดีไม่มี เราก็เลย น้าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเราไปนั่งข้างกำแพงวัดก็ได้
อืม
กำแพงวัดก็ไม่ไกลมากเราก็มองเห็นหนังอยู่แล้วก็มันจะมีต้นตาลอะค่ะที่มัน ล้มอะ มันก็เป็น
ค่ะ
ขอนไม้นอนพาดอยู่ข้างกำแพงพอดีพอดีเลย
อืม
แล้วเราก็เหมือนว่าเห็นเหมือนมีต้นตาลคู่อยู่ตอนนั้นมันมืดไงคะเราก็มองไม่เห็นหรอก รู้แต่ว่ามันเป็นเหมือนแท่งขึ้นไปสองอันก็คิดว่าเป็นต้นตาลแหละป้าคงว่า ก็เลยไปนั่งใต้ขอนไม้
ค่ะ
เราก็ดูหนังไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ เกือบครึ่งเรื่องแหละ เราก็มีแบบ รู้สึกว่ามีอะไรอะค่ะหยดลงมาใส่ที่แขนเรา
อืม
เราก็จับดู ทำไมมันเป็นสีขาวๆขุ่นๆเนาะ เราก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดูอะค่ะด้วยความเป็นเด็กเนาะเราก็มอง นกอะไร นกอะไรนะทำไม หัวเขา แบบลักษณะแบบเหมือนไม่มีผมแล้วก็ ปากแหลมๆ
อืม
ตาแดงๆ เราก็เลยไปสะกิดนะแต่ตอนนั้นน้าก็ ดูหนังอะแกก็ อย่าเพิ่งมือยุ่งกำลังดูหนังอยู่แล้วก็บอกนะเนี่ยอะไรนกอะไร
ค่ะ
แกก็ไม่ได้สนใจแล้วเนาะ แต่ว่า ตัวนั้นอะข้างบนอะ เหมือนเขาแบบ ก้มลงมาน่ะก้มคือต้นมันสูงเนาะที่เรามองขึ้นไปมันจะสูงอะ แต่ลักษณะเขาจะโก้งโค้งลงมาแล้วก็เห็นแต่ปากแหลมๆดำๆเพราะว่า ตอนนั้นมันมืดเรามองไม่ชัดหรอกค่ะว่า มันสว่างแค่ไหนเพราะว่ามันมีแค่จอของหนังกลางแปลง
อืม
เราก็ดูไปสักพักนึงแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็ฟันนกก็แหละ สักพักนึง มันก็หยดลงมาอีก เราก็เอาไม่ไหวละเหม็นด้วย ทำไมมันถ่ายใส่เราบ่อยจังเลยนะ
อืม
เราก็ เรียกน้า มันถ่ายใส่หนูอีกแล้ว น้าดูสีนกอะไรทำไมมันตาแดงปากยาวๆเนี่ย ผมก็ไม่มีน่ากลัวมากเลย
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นเขาก็ก้มลงมาต่ำอีกนะ ให้เราได้เห็นชัดๆอ่ะแต่คือเรา ก็ว่านกแหละ คงจะเป็นนกอะไรสักอย่างอะไรเกาะบนต้นตาลทีนี้น้าแกก็ รำคาญด้วยความรำคาญเนาะแกก็หันมาแล้วแกก็ ดุเรานิดนึงแหละโอ้ยจะเรียกทำไม ไหนนกอะไรของแกอะไรเงี้ย
อืม
พอเงยหน้าขึ้นไปดูแค่นั้นแหละค่ะน้าก็จูงมือเราเลยวิ่งเลยลัดทุ่งเลยค่ะ
อืม ไปเลย
<laughs> วิ่งเลย แบบคือจากเดินปกติ20 นาทีถึงบ้าน
ค่ะ
บ้านอยู่หลังวัดอะค่ะแบบก็คือเป็นทุ่งนาข้ามไปก็ถึงบ้านเรา
อืม
แป๊บเดียวอะ น้าวิ่งขึ้นบ้านแล้วรีบดึง แต่ก่อนมันเป็นบันไดลิงอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะดึงบันไดอะขึ้นไปบนบ้านแล้วแกก็นั่งสั่นเลยแกก็ถามว่าเห็นนานหรือยัง
อืม
เราก็บอกว่าเห็นนานแล้วเห็นตั้งแต่
ก็
ตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะ
เออ <chuckles> สะกิดนานแล้วด้วย
เออ
ใช่บอกแล้วว่านกอะไรนกอะไรคือเราไม่รู้ไงแล้วแกก็บอกว่า เนี่ย ที่เห็นน่ะมันคือปีดนะเราก็ว่าปีดคืออะไร
อ๋อ ค่ะ
เราก็ไม่รู้จักว่าคำว่าปีดเนี่ยคืออะไรแกก็บอกว่า เขาเป็นผีแต่ว่าเสียงวีดเนี่ยเราจะได้ยินอยู่นะ มันจะแบบ เสียงที่วีดตามเราอ่ะเราจะได้ยิน เหมือนนกหวีดเลยค่ะ
อืม
อืม
แต่คือที่เราไปอยู่อ่ะเรา ทุกวันพระเราจะได้ยินแต่เราไม่รู้
อ
อย่างเงี้ยื
ม
ก็คือสมัยโบราณอ่ะมันจะมีเสียงอย่างเงี้ยทุกคืนเลย
ค่ะ
เราก็เลยว่า โตมาเนี่ยแหละค่ะเราถึงรู้ว่าโอ้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยทุกวันพระหรือว่าวันที่เราที่น้าบอกแต่ว่าน้าแค่ไข้จับไข้เลยนะคะ
อืม
อ๋อเหรอ
อือหือ
<laughs> เพราะว่าชัดมากเลยแกบอก ก็คือแบบลักษณะเนี่ย
อืม เต็มตา
ใช่หัวเขาจะเล็กๆเนี่ยแหละแต่ว่าปากเขาเนี่ยลักษณะแหลมเป็น
อืม
มาเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นคุณอาปูอายุเท่าไหร่คะโทษที
เขาตา แต่ ก็ประมาณ7 ขวบเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นคือเราหมายถึงว่าในกำลังคิดตามว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นอะทำไมเราถึงคิดว่าเป็นนกอะหมายถึงมัน
จาก
มันมืดด้วยนะป่ะ
อยู่บนท้องฟ้าแล้วมันเคลื่อนไหวเหรอ
เขาอยู่บนเหมือนยอดตาลแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ยอดตาลไม่ใช่ต้นตาลแต่เป็นขาเขาเลยตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ
อ๋อเราคิดว่าเป็นต้นตาล
แล้วเขา ก้ม ใช่แล้วเขาก็ก้มลงมาดูเราไง
โอ
เรา
้
อ๋อมันเห็นเป็นโครงๆไง
ที่นั่งอยู่ระหว่างขาเขาเลยนะ
เอออ๋อที่ตอนแรกบอกว่าคิดว่าเป็นต้นตาลสองต้นก็คือเป็นขา
ไม่ใช่
ใช่
เขา
อือหือ
ใช่ ลักษณะเขายืนอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าเราคือเหมือนเราแบบ
เออ
เหมือนผ้าขาวเลยเนาะ
อ่า
เราไม่รู้
ก็เด็ก
แต่ว่าใช่แต่ว่าลักษณะที่เขาก้มมาใกล้ๆเราเนี่ยแล้วน้ำที่อยู่ตรงปากเขานี่แหละเรานึกว่าเป็น
โอ้
อุจจาระนกเนี่ยที่นกเนี่ยตกลงมา
เออมันคืออะไรครับ
แต่ที่ใช่
เออ
น่าจะเป็นน้ำจากปากเขาอ่ะ
ฟิลน้ำเหลืองอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โฮตาย
ใช่ใช่เหม็นมาก
อืม
เรา จำได้เลยก็คือ นั่นน่ะก็คือครั้งแรกเลยที่เห็นเลย
อืม เอาจริงๆเรื่องนี้ทำให้ผมรู้เหมือนกันนะว่าการเป็นเด็กนี่ได้เปรียบนะเพราะว่าคุณอาปูยังรู้สึกแบบยังไม่ได้ขนลุกอะน้านี่เห็นเต็มตาเลย
ค่ะ เออ เออตอนแรกยังจอยๆอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เออ
นะนี่แบบแกบอกว่าขนเนี่ยแต่ตอนเราโตแล้วเนี่ยเราเล่าเนี่ยขนเราจะลุกเลยนะเพราะว่าเราจำหน้าเขาได้ไง ว่า ตาเขาเป็นยังไงปากเขายาวยังไง
อ๋อ
น้ำที่มันไหลออกเนี่ย
ค่ะ
ปากเล็กๆเหมือนที่เขาพูดเลย
ซึ่ง
อืม
อย่างคุณน้าเนี่ยคือเจอพร้อมคุณอาปูครั้งแรกหรือว่าก่อนหน้านั้นน้าก็เคยเจอแล้วค่ะ
เขาเคยได้ยินแต่เสียงแต่ว่าเขา นั่นมันก็คงเป็น งานบุญใหญ่ด้วยมั้งคะ
อืมไม่เคยเห็น
เราถึงบอก
อืม
เต็มตาขนาดนี้
ใช่ แกบอกว่า
อืม
เห็นนานหรือยังแกก็ บอกเนี่ยเปรตเลยนะทำไมเราถึงแบบไม่บอกนะเร็วๆวันนี้
เออ
โอ้โหตะกิดจนแขนช้ำแล้ว
<laughs> เออ
หนูก็บอกแล้วหนูก็เห็นตั้งนานแล้ว
เออคุณน้า
แล้วก็น้าเป็นคนพาหนูไปนั่งนะแล้วก็คือนึกว่าต้นตาลเพราะว่าเห็นแต่ขาเขาไงคะช่วงแรกอ่ะ
อืม
อังคารคลุมโปงพอดแคสต์